สวัสดีครับ
กลัวแต่งู
วันนี้วันที่ สิบแปด พฤศจิกายนวันนี้อยู่ที่แต่ตรงนี้ตรงตรงนี้ที่ไหนนะพี่
จอก
อ๋อตรงนี้หนองจอก นะครับมาตามดู ข้าวเบอร์ยี่สิบจัสมิน นะครับเดี๋ยวสลับกล้องให้ดูปัจจุบันอายุสิบแปดวัน โอ้สวยเขียวธรรมชาติ
แต่มันก็
นู่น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 เจ้าของนา
ห้าวันหรือว่า สี่สิบวันนะ
หญ้าเยอะนะครับนี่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 
สิบแปดวันแล้ว
ขายืนหน่อยขาขานี่
นี่เจ้าของนา
เจ้าของนา
หน้า
โอเค
สัมภาษณ์หน่อยเจ้าของนา
เออหน้าตา
โอ้ไม่ต้องหรอก
หน้าตาพี่ไม่น่าเป็นเจ้าของนานะ
โอ
เออ้
ย
นี่เจ้าของนาตัวจริง
เออ
เหมือนคนทำนาไม่เป็นเนาะ
เออ ใช่
ไปไปเนี่ย
เออ
ไม่ก็ทำทำไม่เป็นจริงๆ
บรรยายหน่อยไปไปบรรยายหน่อย ไปบรรยาย
ทำไม่เป็น
เนี่ยพี่ต่ายก็
แล้ว พี่สา ปัญหาที่เจอก่อนก่อนที่จะจะใช้ tender คือหญ้าใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ยาก
เยอะเยอะเลยเหรอ
ก็มันก็มีประหละประลายอืม
อืม แต่รอบนี้ไม่เห็นเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่ ไม่มีเกลี้ยงเลย
เกี่ยงทับ นี่ดู อุ้ยหนาตึบ
ข้าวสิบแปดวันเนาะยังกับข้าว
ใช่
ใช่สิบแปด
ยังกับข้าวเดือนนึงอะ
เออสิบแปดวัน
สิบแปดวัน
โอ้โหไม่น่าเชื่อ
เอาพี่สาวานวานวานใบหยกไปแล้ว
วันแล้ววันแล้วหนึ่งรอบ
หนึ่งรอบ โหอันนี้มัน
ไงน้ำมันจะสี
เออไม่อันนี้ไม่ได้ใหญ่แบบหนีน้ำมันเนี่ย
ใช่ไหมมันเปลี่ยนแล้วใช่ป่ะน้ำอ่ะ
ใช่
เนี่ยสามเปลี่ยน
ใช่เพราะสี
เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนสีแล้ว
อืม
น้ำแร่ไปหยกตรงนั้น
ที่น้ำใส
ใช่
ที่น้ำใสจ่องเลย
เดี๋ยวอีกสัก อาทิตย์หนึ่งก็เดี๋ยวก็ใส
อันอันนี้ใช้ครบโดสเลยนะพี่นะสามสามสหายเลยนะ
ครบ ครบเลย
ครบเลยสสิ่งที่เปลี่ยนแปลงคือ หญ้านะพี่นะมันหายไปเนี่ย
ใช่ใช่ข้าวโตขึ้นด้วย
ข้าวโตด้วยอ่านี่นี่คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลง
ใช่ ก็ผิดหูผิดตานะ
อ๋อใช่ปกปกปกติสิบแปดวันไม่ใหญ่แบบนี้ใช่ไหมพี่
อืมใช่ใช่
อันนี้ใหญ่เนาะ เขียวไม่จัด
ครับผมเขียวสวย
ก็เขียวแบบเนี้ยพอแล้วเขียวสวยเออ
เขียวสวย
เออ
ไม่ต้องแบบ
เขียวธรรมชาติ
ใช่
เขียวสวยเหมือนเหมือน
เขียวปีก็ไม่ไหวอ่ะอืมใช่ใช่
ก็ไม่นี่
เขียวปีแล้วอะไรนะพี่
เขียวปีก็ไม่ไหวเขียวปีก็นอนมาสิ
<laughs> อันอันนี้จากปากอันนี้จากปาก
เขียว อืม
เกษตรกรจริงๆนะเขียวปีไม่ไหว
เขียวงอกอะไร ไม่เขียวแค่สวย
อันนี้เขียวแบบนี้สวยนะพี่นะ
อืมอืม
ถ้าเขียวใบดำ
ถ้าข้าวเขียวต้องเขียวอย่างเงี้ย
พี่ ใช่เออพี่พี่สังเกตไหมผมว่าต้นมันใหญ่นะ
ใช่ต้นใหญ่
ต้นมันใหญ่แล้วมันมันแตกแขนงแล้วนั่นนะ
เออ เออที่สังเกตได้ก็นั่นแหละต้นมันใหญ่
โอ้ดูครับนี่ สุดลูกหูลูกตาเลยนุ่น หนาตึบ หนาตึบเลยครับ โอ้โห
ตอนนี้เจ้าของนา
สวยสวย
ไม่
เริ่มดีใจเริ่มยิ้มได้อืม
ต้อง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 ให้พี่ต่ายไอ้นี่ เพราะว่าถ้าคุยกับลุงคนนี้ได้ก็ให้พี่ต่ายบอก ถ้าจะล้างเข้าผีอ่ะ ให้เขาคุยกับแมน
พี่แอดเหรอ
อ่า
เออใช่ ไม่เราสงสารเขาไง ใช่ป่ะ
อืม
ทำนาแล้วไม่ได้ผลผลิตอ่ะ
ใช่เอาอันนี้เปรียบเทียบเลยเนาะมันคนคนละเรื่องนะเนี่ยนะ
ครับครับคนละนี่เลย
แต่นานาลุงแกมีข้าวผีจริงๆ อืม
มันมันไม่ใช่ปัญหาพื้นภาคนะพี่เพราะว่ามันเป็นประเทศไปแล้วนะ
ครับ
ใช่ แต่ถ้ามีโอกาสนะ เดี๋ยวให้เขาคุย แต่เขาจะเชื่อหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้
เอออันนี้เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เออ
อันนี้
เราเราไอ้นี่แหละ
เขา
อันอัน
เขาอยากหายไหม
เราเออ เราลองเราลองก่อนแหละเออต้อง
ต้องถามเขาก่อน
เอออันอันนี้เราเห็นแล้วว่าเม็ดหญ้าไอ้เพื่อหญ้าอะไรตาอะไรเพื่อกกเพื่ออะไรมันหายไปเลยเลี่ยมตาเลยอ่ะ
ถามลุง ให้แกดูเอาเราก็ได้แต่แนะนำแกอ่ะใช่ปะล่ะ
นี่แหละข้าวแหละ
ใช่
อืม
เป็นคนบอกเราอะ
นี่แหละมันฟ้องตัวมันเองเนี่ย โอเคแล้วพบกันที่ปลายทางอีกเดือนหนึ่งมาดูใหม่